เร่เข้ามาเร่เข้ามารับแทงหมดเลขเด็ดเลขดังไม่มีอั้น ห้าบาทสิบบาทก็รับนะ
ขอสี่สามพี่
แปดสองร้อยคูณร้อยแต่เซ็นนะพี่
เจ้ามือหวยแถวนี้ก็มีผมคนเดียวแหละบริการดีแถมไม่มีอั้นเลข
สี่สามร้อยคูณร้อย
โอ้โหแทงเยอะเลยนะเนี่ยขนาดเจ๊เพนกับเจ๊พรยังแทงไม่ถึงครึ่งเลยอะ
ขอร้องแล้วพี่เงินหมื่นเข้าผมจ่ายพี่แน่
งวดที่แล้วมึงก็พูดงี้
สนใจแทงหวยเปล่า
อย่าเสือก
วันขายหวยทับถิ่นพี่
โคตรมากว่ะ
สองตัวเนี่ยนี่ทำกูขาดรายได้ช่วงนี้
โอ้ยผมไอ้หวยแล้วนี่
มาแย่งลูกค้ากูเหรอแถวนี้มันถิ่นกูเว้ย
ว่าแต่หนูติดพี่อยู่เท่าไหร่เหรอ
ไม่มาใช้คืนแล้วเหรอ
เปล่าจะมาเซ็นเพิ่มสี่สามร้อยคูณร้อย
เลขที่ออกสี่สาม
สมแล้วที่เป็นเลขเด็ดจากหลวงปู่เอ็ดเวิร์ด
เขาเพิ่งมาเปิดสำนักอยู่ท้ายซอยนะ
ให้หวยแม่นขนาดนี้แม่งคงอยู่ร่วมซอยกันไม่ได้ ไอ้ร่างทรงองค์ไหนที่มันให้หวยแม่นมั่นฮะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เดี๋ยวชีวิตจะมีเคราะห์
ไอ้ตัวไหนกำลังองค์ลงมึงรีบเข้ามาเลยโอ้โหทั้งห้องเลยเว้ยก่อนหลังทำไมฮะพวกมึงเหรอให้หวยแม่นนักแต่กระทืบให้องค์หลุดเลยแวน
ถ้าอยากจัดการพวกร่างทรงเราต้องใช้ของดีเข้าสู้ฉันขอแนะนำไอ้นี่เลยหลวงพ่อโป้งรุ่นอัปเกรดประสิทธิภาพดีกว่าของพี่ยักษ์ตอนไล่ยิงผีชุดดำอีกแถมมี scope ล็อกเป้าแบบเดียวกับเกม Free Fire
เก้าเก้าสาธุเอาเลยหลวงพ่อโป้ง
แตก แตกสอง
เฮ้ยเข้าได้ไงวะ
ไม่ของเขาดีจริงเว้ย นรกหยุดนรก ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์